ให้แต่มันสุก
อ้าวถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วครับ วิดีโอถ่ายแล้ว
ถ้าถ้าจะเก็บไปเองก็ขึ้นไปเก็บด้วย
ถ่ายให้ ปึ๊บ
เลือกเอาตัวไหนก็ได้เออจับจับ
โอ้อะไรจะแจ้งเลยมันจะเธอบาน
อ่า เลือกอยู่กันเองด้วยหรือหรือว่าตัวไหนที่
แจ้แจ้มือ อ่าหนึ่งติงรับนะ มันแจ้มือมือมันก็เต้นเลย ติงตุดเงาปวนที่พับปวนโปเลตฮะมันติงกันอย่างเตีย
เออ เอาแบกเอา หัวมือมือนวลโอ้ทำไมเนาะ
ใช้หน่วยใดมันสูงกับฝุ่น
พูดทั้งเทิง
ขึ้นมาแล้วคือหาบ่เห็น
นั่นนั่นเออลูกนั่นแหละลูกเน่าทั้งสองสองลูกนั่นน่ะ
น่า นตรา
หนูพีแพลนโอยต้องเออแบกต้องเออต้องพีล
นี่นี่เห็นบ่ เอ้า
ทั้งคู่เลยบ่
มีระเบิดไปเตอร์
นั่นแหละอ่าหนูมายออาโอยตุ้มยักจอยแบกเท่าหนู
อืม
ยอยามือแพลหนูหุบบ้านนะ
พลิกโอ้หัวโขก
หัวแตกเลย
เรียนเลย
ยอยาแพลละอ้ออาแพลกแจ้งบัวไทยอาโปรหรือโจมันบานก็ตุ้มยัก
บ่ บ่เสลียได้เลยบ่
ต้องพีแพลเลย
เอาตัด ตัดตัดทีละลูกบ่ลูก
เตะบ่เสลียได้เลยบ่
แล้วแต่ว่ามันหุบพุทโจโจให้ ว่าทางหุบบ้านก็เดี๋ยวโจโมมันบ้านแต่ว่าสอยหนู แบบแบบแบบเฉพาะกันเองเลยแต่ทุ่มหอยแบบหัวเลยเอาออก
ต้องจับไว้ด้วยเด้ลูกจับไว้ด้วยเด้มันจะขาดเลยเด้ ตกเลยเด้ขันบ่จับไว้น้ำ
โอ้มันเจาะมันถือเจาะ หน่วยนี่มันถือเจาะมันเน่า
เอาเอาเยอะโยนมา
เออ
โอ้สิครับคุณบ่
ครับ ครับผม
เอาครับได้อยู่
โอ้ อันนี้มันเน่าอันนี้มันเน่า
อันนี้ก็เจ้าเลยฮะเนาะ
อ่าเอาลงมาอย่างน้อยๆก็ได้ชิม
นี่เบยานี่ก็บ้านว่าทันหนึ่งเบยประมาณสามโล นี่เราละอ้อยนะ ผมมีจ้างเลยโอ้ย
โอ้ย
หนาม
แสดงว่าฝนถือฝนหันเสียหลายได้เนาะพูดเนาะ
มันก็ อันนี้โน้นอันนี้เจาะป่ะ
นี่โดนเจาะบ่ลูก
ครับ
เจาะตรงนี้
นาแพลนะ
อันนี้กินได้อยู่
แพลนะ
พอถึงแบยโยก็สเก็ตมือแผลตัวไหน
ยาอะไรตัวมือเกิด
อันนั้นละอ๋อ
อันนี้กินได้
มือเกิดเต้นไม่ตาติด แกมือไหม
เอาเดี๋ยวจะไปเอาอีกเลยก็บ้านเจ้ามาก็บ้านยาคู่คู่กับพวก เดี๋ยวไปเก็บเอาคู่เกษตร ไปเก็บง่าย